ที่ห้องประชุมเอราวัณมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเขตบางเขนกรุงเทพมหานคร วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC จัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2567 เพื่อให้นักศึกษาได้แสดงความเคารพและสำนึกในพระคุณของครูบาอาจารย์ ผู้มีบทบาทสำคัญในการอบรมสั่งสอนให้ความรู้ด้านการศึกษา มีคณะผู้บริหารอาจารย์ บุคลากรทางการศึกษาและนักศึกษาเข้าร่วมจำนวน 2,000 คน ทั้งนี้ในการจัดการเรียนการสอนยึดผลประโยชน์ของผู้เรียนเป็นหลัก และได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว4ด้าน คือมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี เพื่อสร้างพื้นฐานให้แก่นักศึกษา มีคุณธรรมและจริยธรรม อันเป็นการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง